สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับบักมี่อีกแล้วนะคะ ทุกคนคะวันนี้ได้ขนมจีนน้ำยาป่ามาค่ะดูโอ้โห อันนี้บักมี่เอามาเตรียมเองนะคะ ทุกคนทำเองหมดเลยค่ะ นี่ น้ำยาป่าปลากระป๋องนะคะ ทุกคนค่ะมาค่ะดู วันนี้ใช้เส้นขนมจีนแบบซื้อจากตลาดนะคะ ทุกคนคือนานมากแล้วไม่ได้กินขนมจีนแบบนี้นะคะ นี่ โอ้ย น่ากินมากค่ะทุกคน น้ำยาปลากระป๋อง ทำง่ายๆนะคะ ทุกคน แค่มีหม้อไฟฟ้าของเราทำอะไรได้หมดเลยอยู่ไหนก็ทำได้นะคะ ใส่เลือดวันนี้ใส่เลือดหมูนะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่มีเลือดไก่เนาะใส่เลือดหมูได้เหมือนกันเลือดอะไรก็ได้ที่เราชอบ ลูกชิ้นปลาค่ะโอ้ย มาค่ะ อือหือ อร่อย เดี๋ยวใส่ผักลงไปเลย ถั่ว กะหล่ำนะคะ กระถิน วันนี้มีกระถินนะคะ ทุกคนซื้อมาก็ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน พี่เขาจะแกะมาให้เนาะเราก็จะ เอามาล้างอีกทีหนึ่ง ไม่มีที่ตั้งผักนะคะ มาค่ะทุกคนค่ะโอ้ย หลายปานนี้จังเลยสิกินเรือปะเนี่ย มาพร้อมหน้าสดนะคะ ทุกคนวันนี้ อีกนิดเดียวก็จะเป็นศพแล้วนะคะ หรือว่าเป็นแล้ว <laughs> ยอดอ่อนทานตะวันนะคะ อือหือ อร่อยมาก ทำง่ายๆนะคะทุกคน หม้อเล็กๆหม้อหนึ่งก็ ใช้ ปลากระป๋องกระป๋องเดียวก็อยู่แล้วค่ะ ชอบกินใบมะกรูดนะคะ เอาจริงเลือดหมูอร่อยกว่าเลือดไก่อะ เผ็ดกำลังดีแล้วนะคะทุกคนค่ะ ใครที่อยากเผ็ดอีกก็เพิ่มพริกเอาเนาะ วันนี้คือเส้นแห้งหมดนะคะ อร่อย ผักชีลาวหอมมากนะคะทุกคน แบบเขาแบบเหมือนพี่แกปลูกเองหรือเปล่า แบบก็ปลูกเองทุกที่อะเนาะ หมายถึงต้นเล็กๆอะอร่อยอะ เส้นนุ่มมาก เล็กด้วย เพิ่งเคยใช้เลือดหมูครั้งแรกนะคะทุกคน นุ่มมาก ปกติเลือดไก่เขาจะมีความแบบหนึบๆเนาะ เลิศเลิศ กินยังไม่หมดเลยจะ8 นาทีแล้วค่ะทุกคนค่ะ ถั่วอ่อน เดี๋ยวค่อยไปกินเนาะเดี๋ยวค่อยแทะ เดี๋ยวค่อยแทะค่ะ อีกสักคำนะคะทุกคนค่ะบักมี่จะหนีไปก่อนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเนาะ ไปจริงๆแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้บักมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน กับเมนูขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องนะคะ ง่ายๆ สูตรบักมี่นี่แหละค่ะ ทำง่ายๆ กินง่ายๆนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ